พื้นไผเจ้าบ่มี มีแต่งุ้มมืดอยู่เด้ คือเมื่อคืนนี้แหละ ครอบงุ้มมืดนอนอยู่กระต๊อบแล้วมันงอดใส่คอพี้ คานไปหาโคม จักไปหาใส่เพื่อสิพ้อโคม ผู้ผัวว่าถมน้ำลายใส่ ไปถมใส่มันสิเซาบ่วะ
เอาเพิ่นเว้าอยู่ได้ว่ากั้นน้ำลาย กั้นน้ำลายถม
ลาวว่าน้ำลายใส่เด้อ ลาวว่า ใส่คอนี่
อ้าว มื้อนี้คือสิบุกให้แล้วนะ สร้างกันเนาะ มื้ออื่นว่าสิบุกพุ่นบ่ บ่ ตามสถานการณ์ของมันเนาะ มันแล้วก็คือว่าไป ครับ สวัสดีและสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะ ก็มาหาทางสาวโมเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อเช้านี้เนาะ เพิ่นกะขี่รถไปหาสาวนวลอยู่พู้น พ่อแม่พี่น้อง บ้านน้องส้มโอ เพิ่นว่าสิออกข้างนอกว่าซั่นเนาะ โดยทางสาวนวลก็บ่ให้เพิ่นออก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเข้ามาเฮือนเพิ่น เพราะว่าทางสาวนวลน่ะมีเวียกกับเพิ่นหั้นแหละเนาะ โดยสาวนวลว่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่น เพราะว่ามีเวียกมีงานก็คือ ทางสาวนวลน่ะมีของมาให้เพิ่นหั้นล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากไว้นำเอื้อยเพิ่นเนาะ แต่ก็มื้อนี้มื้อนั้น เพราะว่าเพิ่นนั่นไปอยู่นำเอื้อยฮักเพิ่นหั้นแหละ มื้อนี้ก็เลยว่าสิเอาของมามอบให้เพิ่น บัดขี่มาฮอดเคิ่งทางเนาะ ก็มีคนแนะนำอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าทางสาวนวล อันสาวโมเพิ่นออกข้างนอกแล้วว่าซั่นเนาะ อ้าว ทางสาวนวลก็ตกใจว่าออกไปจั่งใดเนาะ บอกให้เพิ่นเข้ามาอยู่เฮือน บัดออกไปอีก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้นี่ อันทางอันมานี่เพิ่นแนะนำว่า สาวโมบอกว่าสิไปติดป้าย ป้ายหรือว่าทะเบียนรถนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเอาทะเบียนรถอยู่เซโนว่าซั่นเนาะ โต เลิกไกล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บรรยากาศคล้ายๆ ฝนสิตกเนาะ โดยจั่งใดก็พุ้นละ สิย่างเข้าส่องๆ เบิ่งเฮือนเบิ่งซานเบิ่งก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เถอะ โอ้ เฮือนน้องเตี้ย บ่อยู่เฮือน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปอีกเลย สาวโมนี่ โอ้ เงียบ คือเห็นอันแม่เฒ่าน้องเตี้ยเพิ่นมาเนาะ เออ เรียบร้อยเนาะ อันนี้เฮือนซาน สบายดีเด้อ โดย มาจอบเฮือนบ่ โอ้ เนาะ จอบเฮือนก็แล้วแล้ว ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วไวคือหยังนี่ น้องเตี้ยบ่ได้ออกมา
เข้าโรงเรียน
โอ้ เข้าโรงเรียน เพิ่นเฮ็ดหยังซะ คือกินกุ้มๆ อยู่ทางเทิงพุ้น เอา คืออาโก้ยแหละ ช่างก็ได้บาดนี้ เบิ่งนะ ขึ้นจังซอมึงก่อน ข่อยตะกี้มันมีหัวขะไดตัวน้อยเนาะ ข่อยละบ่กล้าขึ้นอันนี้ บัดนี้หัวขะไดคือใหญ่แล้ววะ เออ ใส่ลูกติ่งเบิดอันนี้ โอ้ หัวขะไดก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เสร็จงามแล้วอันนี้เนาะ
โดย
โต ย้อมสีบ่ คิ้วกุ้มๆ อยู่
โดย ทาสีประตู
อ่ะ สบายดี
สบายดี
อ่ะ มาเจอคนบ้านเดียวกันได้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ เพิ่นมาเอาผัวอยู่พี้
<laughs>
จะว่าลืมคนบ้านเดียวกันแล้วบ่จ๊ะ
บ่ลืมได้เนาะ
ฮะ
บ่มีคือกัน
บ่ลืมบ่
บ่ลืมได้ครับ บ่มีคือกัน เฮือนไหนเฮือนลูกเฮือนหลานเนาะ
เออ เข้าโรงเฮียนน้องเตี้ยติ
เออ น้องเตี้ยเพิ่นเข้าโรงเฮียนน่ะ วานนี้ไปไข้
เป็นไข้
แม่น ไข้เบิด ประตูเป็นก่อนค่ะ แม่ตู้บาดนี้ ประตูไข้แน่ แม่ตู้เป็น อันนั้นก็พอแฮงได้ นั่นก็หนักๆ อ่ะ นางเตี้ยเพิ่นวานนี้ปั๊มเนาะ ซักยาเด้ ก็บ่ปั๊ม มันบ่แพ้เพิ่นเลย
ย่านติ
ย่านเข็มมันว่า
ย่านเข็มยา
มันก็แทงคนมันว่า
เออ
ทางนี้แหละวานนี้ ไปเฮียนหามาส่งกิน
เออ
แล้วก็เลยมาพี้เลย ไปเรื่อย
เฮ็ดถ่านคือเก่าติ
โดย
พอได้แกะเนาะ
โดย
คักอะดีดอ บ่อนขึ้นก็แบบ บ่ต้องฝนบ่ต้องตกห้ามหัวอีกอันนี้
โดย
สบายสบาย ใส่ประตูมานี่เนาะ
โดย ใส่บานประตู สีก็เนี่ย
สองห้อง
เด้
น้องสาวจะเพื่อพักออกไปเมื่อกี้นี่
ไผน่ะ
น้องสาวจะคนไหน
ไปโอ้ โอ้ข่อยก็มานั่นแหละบ่เห็นเพิ่นก็สิได้เมือแล้วบัดนี้
เอาไปวัดนี้
<laughs> ข่อยทำเมื่อยนำเลาอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยว่ะเมื่อยเด้ว่ะสิเฮ็ดจั่งใด บอกเพิ่นอยู่แนะนำเพิ่นอยู่ ข่อยอยู่เรือนน้องสมโอเด้
บ้านนี่ก็ มาพี่ก็พอเพิ่น
อืม
มาแต่เพิ่นก็มืดได้เพิ่นมาวานนี่
โอ้ค่ำแล้ว
ค่ำ หากบางมื้อคือสิแม่นไปมาบ่จ้า
เออผมดู
จักบ่ได้มา
หลายมื้อแล้วบ่ได้มาน่ะ
จักนอนใส่บ่
เพิ่นว่าไปนอนนำเอื้อยฮักเพิ่น
อยู่ไสเด้อเอ้ย
บ่ฮู้เอื้อยฮักเพิ่นน่ะ <laughs> บัด <laughs> บัดข่อยสิชอว่าไปไปพาไปเบิ่งเอื้อยฮักน่ะว่า
ไปฮักคือไอ้ฮัก
ไอ้ฮักเอ้ยฮักบ่ฮักก็บ่ฮู้ได้เนาะ
อยากเบิ่งเอื้อยฮักเจ้านะว่า สิบ่พาไปบัดนี้
เด้อ
เพิ่นว่ามันไกลเด้เพิ่นว่าเจ้าสิไปบ่ไกลใกล้ส่ำใดก็ไปนะว่า
เออ
เจ้ายังไปได้ว่า <laughs>
เออ
เอ้อว่ายอมเนาะแหละสาวโมนี่
อย่างนี้ไอ้ฮักไอ้ฮักเลยเนาะ เดี๋ยวผม
อ้ายฮักบัดนี้ยันอ้ายฮักบัดนี
ยังบ่แม่นแม่ฮักยัง้เป็นอ้ายฮักประจัก
เดี๋ยวผมเป็น บ่แม่นเอื้อยนะ
เลย
<laughs>
เป็นไอ้ฮักหันหลาย
เออ
เด้อ
กว่า
สงสัยอยู่จังว่า
บ่เราบ่มีผู้อยู่เนาะ แต่พ่ออยู่ได้ที่นี่น่ะดีแล้วออกมาเมื่อวานนี่ก็พอเพิ่นค่ำแล้ว
อืม
น้อยอยู่ได้บ่มีไผ
แม่นแล้ว
แถวเตี้ยนี่ก็เพิ่นเราสิมาเด้
เงียบสงัด พอดีแล้วอันจะมาอยู่ใกล้นี่อบอุ่นอีกบัดนี้แล้วบ่ย้านดอกสาวโมนะ
เลย ก็ย้านคือกันแหล้วเนาะบ่มีผู้ชายเนาะบ่มีคนใกล้เนาะ
ไปอยู่สุด <laughs> ข้อยว่าเราบ่ทรงสิย้านหวะ
ย้านก็ถามมันก็ว่าย้านอยู่แต่บ่มีก็เจ้ามาอยู่ใกล้ก็สิบ่ย้านว่ะ
เออ บ่ จำเป็นเนาะ จำเป็นเราต้องอยู่
โอ้ยน้องเตี้ยก็คือเว้าหั่นแหละเนาะอาบน้ำอาบในจังได้มาน้ำในยังบ่มีเนี่ย
อื
ไฟก็ยังบ่มีน่ะ
ม อืมๆๆ
ห้องน้ำก็ยังบ่ได้ยัง
ถ้าแล้วครบเรียบร้อยคือสิได้ขึ้นแล้วเนาะ
ออกมา ขึ้นกับพุ่นแหละออกพรรษาพู้นจังสิได้ขึ้น
อืม อืมแม่นแล้วแม่นๆ
บัดน้ำสิใช้ก็ได้ยังบ่มี
อืม
ใส่น้ำหมูก็บ่กล้าใส่ได้ยันหมู่ว่าหลัง
<laughs> อยู่ธรรมดาเด้มันหยังก็เนาะ
เฮายันหมู่เว้านำหลังได้เฮาบ่กล้าเฮา
ได้อยู่ชั่วคราวนี่แต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆก็
เจ้าก็มันก็บ่ว่าสุภาพได้เนาะมาคุมื้อ
แม่นมันก็เกรงแล้วบัดนี้เกรงใจแล้วบัดนี้
โดย เกรงใจอีกพื้นไผเจ้าก็บ่มีมีแต่งุมมืดอยู่เด้คือเมื่อคืนนี้ได้ครอบงุมมืดนอนอยู่กระต๊อบแล้วมันงอดใส่คอพี่
เออ อืม
คานไปหาโคมจักไปหาใส่เพื่อสิพ้อโคม ผู้ผัวว่าถมน้ำลายใส่ไปถมใส่มันสิเซาบ่วะ
เอาเพิ่นเว้าอยู่ได้ว่ากั้นน้ำลายกั้นน้ำลายถ่ม
เราว่าน้ำลายใส่เด้อเราว่า
อืม
ใส่คอนี้ ก่อนนี้ก็ตอดเอ้ามีแต่ตอดกับตอดแมงเงาอันเข็บแมงงอดนี่ก็ว่า
อืม
ว่าหกมันก็คือบ่ได้หกเป็นอยู่พื้นห้านก็ว่า
<laughs>
ก็นอนอยู่ในพื้นห้านหันแต่เทิงมันหลานนอน
อืม
นอนผู้เดียวมันจะว่าพามันนอนเมื่อคืนนี้ก็เจียวจอกเอามันไข่
โอ้ย้านได้ถ้าว่า
ไข่ได้มันเตี้ยนะคันไข่แล้วก็บ่คือหมู่เพิ่น
ไข้นี่เออ
ไข่
ข้อยก็ย้านเด้
มันส้นได้มันมีแต่อยากส้นอีเตียน่ะ
อืมอันแฮ่งอันตรายได้แบบนั้นน่ะ
ไข่อะไรมันจะเป็นแบบนั้น แม่
มีแต่
ไข่ฮ้อนน่ะมันอยากส้นโลดอีน่ะ
มีแต่เอาผ้าซุบเช็ด
มันจะอยู่นำพัดลมได้บัดน่ะ
โอ้ร้อน
ปิดพัดลมบ่ได้จักดีเด้ออีน่ะ
อืมเอามีไผบ่ซะอยู่หั้นน่ะ
มาพี่ เอ้าไผดึงลงมาแต่เทิงเด้
อืม
นี่ เพิ่นดึงลงมาให้เด้ของแนว
อืมๆๆ
สวนเพิ่นเพิ่นให้แบบว่า รักษาไม้ขะยูงให้เพิ่นให้เด้
โอ้
มันมีไม้ขะยูงเลยเพิ่นให้รักษาเพิ่นเพิ่นก็ให้ลงย้ายๆยับๆลงลุ่มนำแต่ละเถียงน้อยเนี่ย
อืมๆ โอ้ย้ายลงเรื่อยๆ
แม่น
อืม
อยากยับลงไปอยากอาบน้ำก็ขึ้นอาบอยู่เทิง
อืมๆ
คืออยู่พี่ก็คือว่าแล้วบ่มีน้ำก็มีแต่เที่ยวมานอนเอา เช้าก็ได้เมื่อเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
อืม
หาเงินหาคำอยู่พุ่นก็บ่หาอยู่พุ่นก็สิเอาใช้จ่ายนำหมู่เนาะ แบกง่ายก็บ่มีคือเว้า
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะเนาะ
หาหันหานี่ขายหาหน่อหมอกหน่อไม้ขายอยู่พุ่นก็
อืมมันใกล้
ใช้ได้จ่าย
ใกล้ป่าหน่อไม้
แม่น
อืม
พอได้อยู่ มื้อละ40-50ถ้าเบิดของโมนี่ก็ยังบ่ได้ไปไสเดะ ส่งเพิ่นเรียนบัดนี้
โมเจ้าเองบ่
เอาปลูกเองก็ปลูก
อืม
ก็ซื้อเขาเด้
อืม
ไปเอานำหลานเพิ่นแหน่หลานเพิ่นอยู่บ้านนั้นเด้มาขาย หลานเราก็มีว่า
โอ้
เอามาขายบ่ได้มีเงินจ่ายเด้
อืมเอามาก่อน
ขายแล้วจะไปให้เขา
กำไรได้ดีอยู่ติ
แม่ ก็ได้อยู่พอได้ใช้นำบ้านนำเมือง
เออ แม่นแหละใครกว่าเรามาหาเนาะ
<laughs> แบบว่าพอขาดเคินก็บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแหละ
อืม
กำไรมันก็โฮมเล็กโฮมน้อยหั้นแหละก็บ่หลายดอก
อืม
กำไรก็ คันไผบ่
แต่นาผู้ใดซะนาอยู่บ้านผู้ใดเฮ็ดอยู่บ่
นามันพินพุ่นนะ
อืม
นาก็มันบ่หลายก็ป้าให้อันพี่น้องทางผลเฮ็ด
โอ้
นำเขาป้าดำเด้
อืมๆๆ
บางเทนเด้ มันก็บ่ได้หลายนะนาอยู่พุ่นก็มีแค่มีแต่10สอบนำเขา
โอ้ยบ่ท่งหั้นใด
แม่น
เออ
นาใช้หลายนะตามเดียนให้กันขึ้นคือหัวกันได
อืม
แฮะบ่เห็นนะ
อืม
นาแต่สุดนี่นะมันก็บ่ได้หลายนาน้อยเดียวนึง บ่มีนา
อืมๆ
นาก็นาพูดพ่อเขาเพิ่นปันให้เด้
หลายคนเนาะ
เท่านี้แหละ ถ้าลูกเราหลายคนลูกเรา12คนเลย
ได้เบิดคุคนบ่โอ้ยจั่งพอหั้นแหล้วจ้ะ
แม่น 12คนแล้วก็ไล่เบิดทุกคนหั้นแหละ
แต่ข้อยน่ะมึงเด้ออันขายนาทุ่งหนึ่งเนาะแบ่งมูลกันผู้หนึ่ง5,000 บาท
โดย <laughs> มันสิหลายนะ
บ่ได้แบ่งได้ให้นานะมันบ่ทั่วกัน
นาน่ะมันบ่ทั่วแล้วว่านาคนหลายเนาะ
เออคนหลายเด้
ก็บ่ติไผ
เจ้าเท่าใดก็แม่เจ้าน่ะ12
บ่แล้วทางย่าเด้
โอ
ทาง้แม่ของพ่อ อันพวกย่าเฒ่าย่าของแม่พ่อน้องนางนวลเพิ่นนี่เด้
อืม
ลูกหลานน่ะ 12คนแต่ปันให้กัน
อืมๆ
แต่ละผู้มันเป็นหน้าขันขั้นไหล
อืม
มันก็บ่หลายเนาะ ยาม
หน้าโนนหน้าหยังแน่เนาะ
ก็ยังใครแน่พอได้ส่ำนั้นพอมีให้ลูก
อืม แม่นแหละบ่ได้สืบมูลต่อ
เลย
ใครกลัวบ่มีเนาะ
เลย มันบ่มีเฮ็ดได้จ้ะอาศัยว่าแม่ก็บ่มีคือกัน
อืม
กินใช้แม่ก็บ่มีมีกินนำผัวได้อันนี้ก็ หาพี่ก็หากินมานำผัวพี่ก็
โอ้ยถ้าเราดุอิหยังก็ได้คือว่าแหละไปไสก็อยู่รอดถ้าเราดุเนาะ
พี่ก็หากินกับผัว
อืม
หายามเมื่อก็เมื่อ
อืม
เฮือนน่ะมันเข้าบ่ได้ยามนี้ มันสิตก
อืมแม่นแหล้วเนาะมันอยู่ใน
เข้าบ่ได้เลยมันอยู่ใน
เออไผสิอยู่เรือนเจ้า
บ่มีไผ
บ่มีไผ
เลย
เออ
ลูกสามคนเขาก็ไปเบิดเดมลูกเมียเขาเบิดเด้
อืมมีแต่ว่าไปเจาะเบิ่งซื่อ
เลย ยามแลงแหละเมื่อ
อืม อืมๆๆ
ซีก็เอาเมียอัน ป้ากันแล้วก็เอากับมันอีมิดเนี่ยเด้อีมิดแล่นไปนำนี่
อ้าวคืนดีกันเด้
อ้าวเมียแล่นไปนำ
เออมาอยู่นำกันได้บัดนี้
ก็คืนแล้วเนาะ โอ้ยอยู่นำกันตั้งหัวเดือน
เออเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่เด้อเนาะ
บ่มันอยู่กรุงเทพฯ
กรุงเทพบ่โอ้นึกว่าพากันมาอยู่ลาวเด้อนะ
แม่น บ่แล้วเอาเมียแล่นไปนำอยู่กรุงเทพพู้
อื
อุ้มลูกแล่นไปเลย
ม
ลูกก็ไปถิ่มมันก็พายไปนำ
อืมๆๆ
ไข้เจ็บท้องอ่ะมันก็พายไปนำเลย
โอ้
พายก็คือว่าแล้ว6-7 โมงยังบ่ได้ฮอดผัว
ใครอยู่ดอกสายแนนเขา
อ้าวมันอยู่จังหวัดตาก
โอ้ย
อยู่สวนยำไย
อืมๆเฮ็ดงานสวน
เลย แต่ก็สิมีไผ พื้นอันใช้น้องผู้น้อยก็เอาเมียอยู่พี่เชโปน
อืม
เห็นบอกค่ะ
ผู้จิจ้อยแม่นบ่
เบิดแล้ว ผู้น้อยๆจิจอย
อืม
ก็15 ปีเห็นมันเอาเมีย
โอ้ยเอาเมียแต่น้อย
หาก็ 15 ปีนี่แล้วเอาก็พอเขานี่น้อยๆได้นั่งข้างหลังก็ปอดอยู่
เออ เออๆ
มันใหญ่อยู่เล่าพี่ได้เนี่ย
โอ
แม่มาขายทานมันก็มานำไปนำ
้ อืม
ชงทานเนี่ยคือว่าวันได้กำไรมันสิหลายยังละสอบ2,000 ซื้อเขาแล้วบ่ได้พ่อเจ้าขายสอบเท่าไรนี่
อืม
ได้พ่อขาย17 18นึงว่าแล้วพ่อไล่เบิ่งแน่ จะซื้อเขาก็แพงเลยได้เงิน2,000นี่บ่เออได้ 2,000 นี่แล้ว
ซื้อเท่าใดซื้อ 15
ซื้อเขา15
อืมมาขาย17
แม่น
โอ้อาศัยหลายกระสอบนะเนาะ
เลยอาศัยรายก็สอบโคมกันแหละ
อา อืม
ถ้าพ่ออ่ะซำนี้ก็เอาได้ลูกเอ้ยว่าโฮมกันเดือนละพันสิบ่ได้บ่จักแสน
อาๆ
อุ้ยขายทุกข์ขายยากแท้นี่มันว่ะ เมื่อนะมันว่ะมันจนพามาผู้ใด
<laughs> เออเออๆ
เฮาไปชงทานนะ เบิ่งได้ทานหนักๆนะมันว่าได้กำไรหน่อยๆเมื่อนะมันว่าดำกระดำมันว่า <laughs> ดีได้ลูกผู้น้อยๆนะ
<laughs> เออ
ไปชงทานน้ำใสมันไปฮอดเบิดน่ะเมืองสวรรค์
อืม
ได้ไปใดได้ไปน้ำพอดีเองว่ะ
แม่นแหละ
ใหญ่ใหญ่น้ำพอนี่น้ำเตี้ยก็ใหญ่น้ำประตูนี้
อืม
เอากับเรานี่ช่างน่ะ
แต่จักปีแล้วเอากับเราน่ะ
เอากับเรานี่ก็ได้7 ปีนี่แหละ
อืมเฮิงเติบแล้วเนาะ
เลย
อา7ปี
น้องเตี้ยก็คือเบิ่งว่าเอากับเรานั่นมันยังบ่ได้นั่งเชียว
นะ
ยังแล้วอุ้มมาลัดเอาเรานี่ขวมน้ำกะเรานั่นอุ้มช่วย
โอ้ มีเอามาแต่ไทย
ออกไปนา
แม่เอามาแต่ไทย
แม่มันเอามาช่างแม่นมาไล่พี่
โอ้ได้อยู่พี่ได้อยู่บ้านพี่
ได้อยู่บ้านพี่แล้วก็
อืม
มันก็ลงไปอยู่ไปสี่มื้อหนึ่งมื้อหาออกมาก็กลับกรุงเทพแล้ว
อืม อืม
ตายมีตู้เลี้ยงผู้เดียว
บ่ได้มาได้บ่
มันเอาผัวใหม่นี่กะมันมาอยู่มันบ่ได้มา 3 ปี
อืม
กี่มันก็มา
อืม มาเยี่ยมอยู่เนาะ
เลย
อืม เอ้ออยู่นำแม่เฒ่าพ่อเฒ่าก็ซ้ำมันน่ะพ่อแม่เลย
เลย
เออแค่นี้หยังคือว่าแหละ
เลี้ยงตั้งแต่น้อยพู้นแหล้ว
อืม แต่จะเจ็บแต่ไข้หั้นแหละ
เจ็บไข้ก็พอมีตู้พี่ได้
อืมนั่นแหละจังว่าน่ะ
แม่มันอยู่นำแม่มัน
โทรหาแม่นำแล้วว่ะ
บ่อยู่ได้นำแม่
โทรหาโดว่ะพอได้จักนิดจักหน่อย <laughs> เออ
เก่าก็ให้อยู่ 2,000
เออพอได้แก้เนาะ
เลย
อืม
เขาให้เดือน2,000พอได้แก้ไขน้ำบ้านน้ำเมือง
อืม แม่นแม่น
ช่วงนี้มันบ่ได้หาเงินเด้ส่งหลานเรียน
อืมอืมอืม
ส่งวันเรียนน่ะบ่ได้ไปโรงเรียนก็เต้นดองๆเลยอยากไปให้คืออย่าง
<laughs> เข้าใจเนาะ
เลย ไข้ก็บอกว่าให้ถอยถอยว่านนี่ถอยช้าวัน
ดีแล้ว อืม
คือสินักแห้งยังบ่ได้ไปโรงเรียนน่ะ
อืมอืม
บ่ไปย่าลูกไอ้นางแห้งว่ะเบิ่งนี่มันหนามันแดงขึ้นโลด้
โอ ยร้อนแฮงแล้วนะ
เอาน้ำท่มก็ยังคือว่าอายทวนทวนนะก็โตนะ
โอ้
ไข้แห้ง
เป็นไข้แฮง
มื้อนี้ยังจุซี่อยู่ได้มื้อนี้
อ่ะประตูงามซั่นน่ะเนาะ
อดเอา เลย
เออ เกินว่าหยังก็สายพ้นบ่นี่ ประตูสายพ้น
จักแล้วบ่ฮู้บ่เคยไล่นะหมู่
<laughs> หาถามช่าง
เลยถามช่างคือสิฮู้อยู่ดอกช่าง
<laughs> เออถามช่าง
หายังบ่จัก
งาม อ้าวช่างยังบ่จักเบิดแล้วซะ แต่เฮือนเราก็เนาะน่ะอุ้ย เด็กก็เข้าสนิมแล้วเด้นี่
เออ
เอ
แม่บ่ได้มุงเนาะอันข้าวสนิมมาแล้วเดือน
้ยเออ เข้าสนิมแล้ว สีย้อมก็ใครแน่หน่อยหนึงแต่สีก็ยังบ่อยู่เลยถ้าว่าเด็กนะ
แม่
ถ้าว่าเราเจาะได้เราตากแดดไว้สิ
เลย ตากแดดก็ใช้คนนี่เนาะ
แม่นแม่น
เป่าบีบกี่เมียงแล้ว
แล้วเราก็ตู้เราก็หันแห้งอยู่พุไปหาถอนหญ้าถอนตองพุ ดู
โอ้ยบ่หันก็เช็ดอีได้สักไผสิเฮ็ดน่ะเจ้าบ่บระบัดไผสิบ่ระบัด
<laughs> มีแต่เจ้าเนาะอิหยังก็เจ้าติ
เลย
เออ
ของหลานเนาะเนาะ
หน้าที่เจ้าแหละเฮ็ดจั่งใดเพิ่งพาไผคือว่านะ ลูกก็อยู่ส่วนลูกเราล่ะว่า ลูกเรานะ
ลูกเราเขาก็อยู่กับเต้าไผกับเต้ามัน
อืมอยู่ทางใดอะ
ก็ได้หันเบิดแหละ
เอ้าแม่นมันบ่ทางเข้านะ
แม่นเบิดเลยแล้ว
โอ้ยฉันบอกจ้ะ
นอนก็เต้าไผกับเต้ามันแล้ว
เออๆอยู่ใกล้กันอยู่ซะ
ใกล้กันโอ้แต่กินแรงง่ายก็กินไผกินมัน
อืม อืม
มันสิว่ากินน้ำกัน
ถ้ามีได้เด้ซะ
มีได้ก็แบ่ง
เออ
มันหน่อยก็ <laughs> ไผมันเด้อ
<laughs> เว้าได้หลายบ่แว้ง
แบ่ง
<laughs> เออ
ถ้ามันหน่อยก็จักสิแบ่งจังใดนะตัวเองก็บ่ได้กินได้แบ่งลูกเบิดเลย
อืม
หากคอเพิ่นอยากไอได้น้องเตี้ยเพิ่นหากคือเย็นๆแน่ได้ว่าคงมาส่งคงมา
คนไข้หลายได้ช่วงนี้
แม่นเอ้ยสั่นแล้วก็เว้าอยู่ว่าคนไข้หลาย
ลงท้องลงหยังโอ้ย อันตรายคือหยังนะ
กินขนมก็มันบ่ค่อยกินแหละ
อืม
ข้าวเนี่ยมันบ่กินข้าวได้
อืมๆ
ยอมมันบ่กินข้าวไอ้เตี้ย กินแต่ขนม
โอ้ย กินแต่ขนม
กินขนม
ส่วนใดเด็กน้อยนั่นมันแบบนั้นแหละมักแต่ขนม ขนมนม
แม่น นมก็เรื่อยอยู่ค่ะเพิ่นพระอาจารย์มาเพิ่นก็เอาให้
อืม
เพิ่นมาฝากมันก็ต้องอ่ะ
ใส่ประตูก็เรียบร้อยแล้วงามอองต้องแล้วบาดเดียวเข้ามา
เลย มันบ่ได้ปัดมัน บ่ได้แล้วพุ่นแหละ
โอ้ยถ้าเพิ่นแล้วพู้นถ้าเพิ่นแล้วอนามัยบาดเดียว
จังสิได้ปัด เลย
อืม
มันบ่แล้วเลยบ่ได้ปัด
แม่นแหละ
มาเก็บไม้ซื้อแต่หาตอนนี้ก็
อืม
มันบ่แล้วเลยบ่ได้ฟ้าวเฮ็ดมัน น้องเพิ่นเรียนตอนแลงเฮ็ดจังเอา เลิกเรียนตอนแลง
อืม
มากับบ่แซน
อืม
มันมีแต่มากับบ่แซน
ๆรอบบ่ายรอบแลง
แต่มานำมีตู้น่ะสิบ่ได้มาของเราไปเรียน
อืม
จะไปเรียนตลอดออกเพิ่น เพื่อนสูง
อ้าวมื้อนี้คือสิบุกให้แล้วนะสร้างกันเนาะ มื้ออื่นว่าสิบุกพุ่นบ่
บ่ได้ดอก
<laughs> บ่
ทาสี
ตามสถานการณ์ของมันเนาะถ้ามันแล้วก็คือว่าไป
อื่น มันสิบ่แล้วเลย
เพื่อทาสีบ่คือสิบ่แล้ว
อืม อืมทาสีเด้ประตูก็บ่ได้ง่ายปานใดคือว่าแหละ
เด้อ
เวลามันแฮ่งไว แต่เฮ็ดเวียกแล้วจั่งไปบ่ได้
คนน้อยเพื่อนใหญ่
<laughs> คนน้อยเฮือนใหญ่
คนเตี้ยๆเอ้ยคนใหญ่
<laughs> เออ เออ ดีแล้วเนาะ
เด้อ
หลังใหญ่แฮ่งใดแฮ่งดีแล้วสำบายอยู่สำบายนอน ก้องหึ่นๆ โอ้ย กะฟ้าก่อน ข่อยกะฟ้านี่ มาหาน้องสาวบ่เห็นคือช่างว่าแหละ ไปเลย บ่เห็นซ้ำ
มันลมแฮงก็บ่กล้าอยู่คือกันเด้
ฮะ
ยึดๆ ไปเลย
บ่
ลมแฮงบ่กล้าอยู่แล้วว่า คำบ่ก่อพร้อมนะ มันสูง
โอ้
ตีนคือกันเลย
เออ มันก็หวั่นแน่หน่อยนึง
ย้าน
เคยอยู่ต่ำบ่
แม่น
เออ แบบข่อยนะ ข่อยเคยอยู่ต่ำเลย ขึ้นสูงแต่ข่อยย้านข่อยนะ
แต่ข่อยลงซี่ก็ยังย้าน
ระแวง
แม่น
หวั่นๆ ในหัวใจ
เคยอยู่ต่ำ อยู่สูงซี่
เออ
จำลมน่ะบ่ได้เห็นได้ อยู่เฮือนนี่มาหาแล้วบ่เห็น อยู่ตาราง ย้านได๋
แม่นหั้นแหละ โอ้ย เดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ชิน
บ่ชินกับมันลมมาลมมานี้ ย้าน
พายุมันฮ้อน
บ่เคยอยู่สูงเลย
พายุมันแฮง
แฮงสีเนาะ อ่ะ กลับป้าก่อนบัดนี้เด้อ ป้าก่อน มาส่องมันนี่ อันนั้นบ่ได้ขึ้นมาจักเทื่อตั้งแต่ ผู้ใดย้านหัวคันได
แต่หัวคันไดพับขึ้นนะ แขนเอา
ตัวน้อยๆ เด้ เป็นขันน้อยๆ
ตัวน้อยๆ แล้ว เวลาขึ้นน่ะไล่อยู่ บัดลงบัดเลยแขนเอา เคยทำเอานี้ว่ะ เจ้าสิเช็ดอีได้สิหลับตาว่ะ มันย้าน เตี้ยเพิ่น
ปานนั้นบ่เจ้าก็
น้องเตี้ยเพิ่นน่ะหัวคันไดพับเพิ่นน่ะ
เออ อันนี้มันหัวคันไดเปแล้วมันก็คล้ายๆ แน่บาดนี้ เต็ม เต็มเฮาเนาะ เฮาย่างขึ้นย่างลง เออ อ่ะ กลับปะก่อนเด้อ ซะเด้อ สวัสดี โอ้ย กลับปะสร้างก่อน งามแล้วล่ะ สองห้องครับ ยังบาด พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาทางสาวโมเนาะ ก็ได้บ่เห็นก็ได้แวะ อันน่ะ หาทางน้องเตี้ยเพิ่น เห็นทางแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่นอยู่นี่ ก็เลยแวะมาถามไถ่เพิ่นเนาะ เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกับสาวนวลพี่น้องเอ้ย โดย บ้านน้องเตี้ยก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็กำลังประกอบประตูพี่น้องเอ้ย ดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาจังไดคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี